วัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะท่านบอกว่าคับแคบมาก หรือคับแค้นมากเพราะอะไร เกี่ยวกับบุตรกับภริยาเป็นต้นเนี่ยนะท่านใช้คำว่าคับแค้นมากด้วยบุตรและภริยาบอกอ้าวคนมีบุตรก็ปลื้มใจเพราะบุตรไม่ใช่หรือคนมีภริยาเป็นต้นก็ปลื้มใจเพราะสิ่งนั้นใช่ไหมบอกว่าใช่ตอนต้น แล้วถามว่าบุตรและภริยาหรือสามีเป็นต้นเขาจะสุขภาพดีเยี่ยมตลอดไปใช่ไหมเขาไม่รู้จักเจ็บเขาไม่รู้จักป่วยเขาเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดพันสมมติถ้าเราบอกว่ามีบุตรมีภริยามีสามีเนี่ยนะ ถ้าเขาไม่สบายนิดหนึ่งใจเรายิ้มมีความสุขอยู่ตลอดใช่ไหม อ่านะถ้าเรามีบุคคลที่เรารักขนาดไหนถ้าเรามีลูกเรารักลูกมากเสร็จแล้วลูกป่วยใจเราก็ป่วยด้วยลูกขาบาดเจ็บนิดหนึ่งใจเราก็เจ็บไปด้วยถ้าลูกมีปัญหาเท่าใดใจเราก็เจ็บปวดขึ้นไปเท่านั้นถ้าป่วยปางตายใจเราก็ปางตายเหมือนกันนั่นแหละฉะนั้นบุคคลเป็นที่รักทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งความคับแค้นทางใจถ้าเขาทุกข์ขนาดไหนใจของเราก็ทุกข์ขนาดนั้นเพราะว่า วัตถุอันเป็นที่รักถ้ามีปัญหาเมื่อใดใจเราก็เป็นทุกข์ หรืออีกในหนึ่งก็บอกวัตถุอันเป็นที่รักสมมติว่าเขาถูกฆ่าหรือไปฆ่าเขามาเนี่ยนะเราจะมีความสุขไหมไม่มีความสุขแน่เขาถูกโกงหรือว่าไปโกงเข้ามาเราจะมีความสุขไหมไม่มีความสุขถ้าเขาประพฤติผิดในกาม เราจะมีความสุขเป็นต้นไหมถ้าเขาแบ่งใจไปเป็นอื่นเราจะยิ้มอยู่ตลอดต่อไปไหม บอกไม่สรุปแล้วก็ เป็นที่ตั้งแห่งความคับแค้นใจเป็นอย่างมากอึดอัดลำบากใจเป็นอย่างมากเนี่ยนะถ้าเขาขี้เหล้าเมายาเลยนะมีผัวขี้เมาจะมีความสุขไหม ถ้ามีเมียขี้ยาขี้การพนันจะมีความสุขไหมแล้วมีลูกลูกไม่กลับบ้านสักทีเนี่ยนะ จะมีความสุขไหมบอกแม่บางคนเล่าให้ฟังบอกได้ยินเสียงรถลูกสตาร์ทออกนอกบ้านแม่ก็ทุกข์แล้วว่างั้นเพราะอะไรเพราะเต็มไปด้วยความห่วงใยและกังวลบางคนก็บอกว่าโอ้ยเนาะ แหมรอฟังว่าจะเสียงรถเมื่อไหร่เสียงรถลูกจะเข้าบ้านสักทีหนึ่งนะมันก็เต็มไปด้วยความคับแค้นทางใจเนี่ยนะ เต็มไปด้วยความอึดอัดคับแค้นทางใจด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง มันก็ยากที่จะเจริญกุศลยากที่ใจจะเป็นไปกับกุศล ขณะเดียวกันผู้ที่บริโภควัตถุกามทั้งหลาย วุ่นวายอยู่ในการทำงานเลี้ยงชีพไม่ว่าจะเป็นกสิกรรมหรือพาณิชยกรรมเป็นต้นทำมาค้าขายเนี่ยนะเลี้ยงกสิกรรมเนี่ยนะทำเกษตรเนี่ยอาชีพสายเกษตรเนี่ยมัน เหน็ดเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยแบบเรียกเหงื่อท่วมเลยแหละนะ เกษตรกรรมที่เหงื่อไม่ท่วมหายากนะนะเหงื่อท่วมยุงก็กัดแมลงก็กวนพืชไร่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีแล้วก็ในที่สุดก็เปื้อนบาปเปื้อนอกุศลไปจนได้ พาณิชยกรรมค้าขายก็ไม่ใช่ว่าจะขายกันง่ายๆเนี่ยนะเพราะอะไรขายดีคนก็แย่งขายกันถ้า ที่ไหนสินค้าดีสินค้ามากที่นั่นก็ ปัญหามากก็ทุกข์ก็มากขึ้นมันวุ่นวายมากนะนะ มันตลาดที่ไหนย่านการค้าไหนขายดีย่านการค้านั้นก็ ชุลมุนวุ่นวาย สารพัดกิเลสก็มาถมอยู่ตรงนั้นนั้นคนหนึ่งคนนะกิเลสหนึ่งกลุ่มว่างั้นเถอะเหมือนกับไฟเนี่ยหลายๆกองมารวมกันกลุ่มหนึ่งถ้าคนเป็นล้านๆคนที่มีกิเลส ทุกคนมารวมกันเนี่ยแต่ละคนจะเป็นยังไง จะมีความสุขไหมก็บอกว่าโอ้ยวุ่นวายว่างั้นวุ่นวายในการทำมาหาเลี้ยงชีพเนี่ยไม่ใช่วุ่นวายน้อยๆเลย แต่เขาบอกโอ้ยมันวุ่นวายขนาดนี้ทำไมทำอยู่มันก็จำทนแล้วเพราะว่าเป็นภาวะที่เรียกว่ายอมจำนนไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเขาว่างั้นมันไม่มีทางออกไม่มีทางไปก็เลยจำนนสู้ทนทนทุกข์อยู่กับอย่างนั้นนั่นแหละ มันวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยมันวุ่นวายวุ่นวายจน จนลืมตายอ่ะนะกสิกรรมพาณิชยกรรมทั้งหลายเนี่ยอาชีพแต่ละอาชีพเหมือนกันสายชาวนาชาวไร่ก็หวังว่าเออปีหน้ามันจะดีกว่าปีนี้หวังหวังหวังไปเรื่อยๆจนปู่ตายแล้วก็มารุ่นพ่ออีกรุ่นพ่อก็ตายไปรุ่นลูกมาสืบสานต่ออีกรุ่นหลานมาต่อกันนี่ไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จเนี่ยนะ ก็เพราะเพราะว่ามันก็วุ่นวายอยู่กับอย่างนั้นแม้กระทั่งกลุ่มค้าขายก็เหมือนกัน อีกเดี๋ยวจะเลิกเดี๋ยวจะเลิกยากว่างั้น ก็วุ่นวายอยู่ในที่สุดก็พัวพันอยู่จนจนออกไม่ได้มันมันมีความวุ่นวายสูงมากเพราะพวกนี้มันมีแรงสูบนะนะเรียกว่าแรงดึงดูดของวัตถุเหล่านี้มันรุนแรง จนเรียกว่าทำท่าเหมือนจะออกได้แต่ยากว่างั้น ขณะเดียวกันความอร็ดอร่อยของวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะก็นิดหน่อย กามทั้งหลายแต่ละอย่างเนี่ยนิดหน่อย เหมือนการฟ้อนรำในที่ต้องใช้แสงไฟ เอออย่างอย่างคิดดูนะอาชีวิตบางคนเนี่ยเกิดมาห้าหกสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ย ชีวิตที่อยู่กับความสุขจริงๆเนี่ยกี่ปีลุงเรืองชีวิตที่อยู่กับความสุขสมหวังหน้าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใสชีวิตนี้สุขแท้สุขแท้ กี่ปีลุงเรือง ไม่ค่อยพบเลยนะที่เหลือทุกข์ล้วนๆเหมือนกันนะนะ ที่เหลือทุกข์ล้วนๆเดือดร้อนล้วนๆลำบากล้วนๆเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยนะคิดบอกว่าใครที่มีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ยคิดง่ายๆว่า คิดถึงใครบ้างแล้วมีความสุขเนี่ยนะคนคนที่เราคิดถึงโดยมากก็มีคนมีทุกข์ทั้งนั้นใช่ไหมเมื่อคนมีทุกข์เนี่ยเราคิดถึงแต่คนมีทุกข์แล้วใจเราจะสุขหรือ มันก็ทุกข์อยู่แล้วล่ะจริงอยู่กายเราอาจจะไม่ทุกข์แต่ใจของเราคิดถึงแต่คนที่มีทุกข์เราก็ต้อง ทุกข์ไปด้วยนั่นแหละเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหมือนการฟ้อนรำที่จะต้องใช้แสงไฟเนี่ยนะมันสบายนิดหน่อยแต่ว่าที่เหลือทุกข์อย่างเดียวก็ชีวิตนี้มันประสบสุขกันคนละไม่กี่ครั้งเองเนี่ยนะที่เหลือทุกข์ล้วนๆทุกข์ติดตามมา และขณะเดียวกันความสุขเหล่านี้เป็นสัญญาวิปริตเหมือนเครื่องประดับของคนบ้า มันเกิดจากความเมาขึ้นเท่านั้นนะเคยใครบอกใครเคยเห็นคนบ้าแต่งตัวไหมเอาอะไรมาแต่ง เอาสิ่งโน่นมาประดับเอาสิ่งนี้มาประดับโอ้ยงดงามเหลือเกินในความรู้สึกของคนบ้าเนี่ยนะ ฉันใดวัตถุกามทั้งหลายโดยมากก็เป็น เช่นนั้นนั่นแหละเนี่ยนะมีความสุขเมื่อยามมัวเมาเท่านั้นแต่ถ้ามีสติมีปัญญามีอะไรบ้างเนี่ยพอหายบ้าขึ้นมาเนี่ยบอกฉันเอาอะไรมาแต่งเนี่ยนะฉันเอาอะไรมามาควบคุมตัวอะไรขนาดนี้ ก็บอกว่าวัตถุกามเนี่ยนะ เพิ่มแต่ความวิปลาสเพิ่มแต่ความมัวเมาเพิ่มแต่บาปและอกุศลนี่คนที่สั่งสม อัธยาศัยในกามมากๆเนี่ยนะ ก็สะสมกามมัธยาศัยคนที่สะสมอัธยาศัยไว้ในเรื่องกามจะสะสมอัธยาศัยในเรื่องพยาบาทด้วย เพราะกามทั้งหลายมันเป็นที่ตั้งแห่งความพยาบาทเพราะผู้ใดมาทำลายวัตถุกามของเราเราจะชื่นชมเขาไหม ไม่พยาบาทก็รุนแรงยิ่งขึ้นก็สะสมพยาบาทเนี่ยนะสะสมอัธยาศัยในกามก็เท่าสะสมอัธยาศัยในพยาบาทยังไม่พอสะสมอัธยาศัยแห่งความโง่เขลาและงมงาย และขณะเดียวกันโลกของวัตถุกามไม่อิ่มจริง ไม่อิ่มจริงเหมือนอะไรเหมือนการดื่มน้ำที่นิ้วมือที่เปียกด้วยน้ำเคยเอามือมือไปจุ่มน้ำแล้วก็มาดูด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 แล้วก็จุ่มแล้วก็มาดูดอีกเนี่ยนะกระหายน้ำเต็มที่แล้วก็จุ่มดูดจุ่มดูดเนี่ยนะ มันจะอิ่มไหมมันจะอิ่มจริงไหมมีใครอิ่มบ้างจากการดื่มน้ำโดยที่เอานิ้วมือไปจุ่มเนี่ยนะ จุ่มแล้วก็มาดื่ม แม้ถ้า วักขึ้นยังค่อยยังชั่วหน่อยแนวโน้มอันนี้เอานิ้วไปจุ่มให้มันเปียกแล้วก็ดึงมาแล้วก็ดูดดูดนิดหนึ่งแล้วจุ่มใหม่ๆ ก็แสดงว่าเปื้อนน้ำลายตัวเองตลอดเนี่ยก็ดูดแต่น้ำลายอันเก่านั่นแหละเมื่อไรเนาะจะอิ่มแท้เนี่ยนะดีไม่ดีนะยิ่งดูดอย่างนั้นน้ำลายยิ่งหมด นะเพราะไอ้น้ำลายนี่มันเกาะนิ้วมากกว่าน้ำอ่ะที่ข้างนอกมันเกาะใช่ยิ่งดูดยิ่งทุกข์อ่ะว่างั้นเถอะยิ่งดูดยิ่งกระหายยิ่งดูดยิ่งพร้อมเนี่ยนะ เพราะมันไม่ได้อิ่มจริงๆไม่ได้อิ่มจริงอิ่มแท้เหมือน ดื่มน้ำที่ที่นิ้วมืออันเปียกด้วยน้ำแบบนั้น แสดงว่าท่านคิดมากนะท่านคิดว่าเออในเรื่องนี้มันให้ความสุขเท่าไหร่แล้วที่เหลือมันคือความทุกข์อะไรบ้าง แล้ววัตถุกามทั้งหลายไม่มีความสบาย เหมือนบริโภคอาหารในเวลาหิว คนหิวจริงๆเนี่ยนะมีความรู้สึกเหมือนทานอาหารด้วยความอร่อยอร่อย แต่กิริยาของคนอิ่มที่มองคนหิวทานเนี่ย ยังว่ามีความสุขจริงไหม สมมติว่าโอ้ยหิวมากโอ้ยกำลังตะกละตะกลามกินเนี่ยคนที่กำลังอิ่มเต็มที่เลยมีความรู้สึกว่าคนหิวกำลังบริโภคด้วยความอร่อยอร่อยยมว่าเขามีความสุขจริงไหม รู้สึกว่าเขากำลังมีความสุขใช่ไหม คนหิวที่กำลังบริโภคคนกระหายคนต้องการเนี่ยนะกำลังบริโภคเป็นฉันใด ผู้ที่บริโภคกามทั้งหลายก็เช่นนั้นเนี่ยนะ วัตถุกามทั้งหลายท่านบอกว่าเป็นเหตุรวมแห่งความพินาศเหมือน เหยื่อที่เบ็ดฉะนั้นนะดูอร่อยก็จริงแต่ว่าฉุดไปไหน วัตถุไหนมั่งคิดง่ายๆในโลกเนี่ยนะวัตถุไหนมั่งไม่ฉุดไปสู่อบายทุกขติวินิบาตและนรกบอกโอ้ใช้คำว่าทองคำ ทองคำเนี่ยนะคือประตูปาณาติบาตมากที่สุด ที่ใดมีทองที่นั่นมีค่านะที่ไหนมีทองมากที่นั่นจะมีการฆ่ามากถ้าจัดระเบียบไว้ไม่ดีเนี่ยนะเพราะว่าศึกแย่งอะไร ศึกแย่งทองเขามีบางคนคิดลึกซึ้งว่าเอ๊ะทองอันนี้ผ่านมากี่ศพแล้วเนาะว่างั้นนะ เอ้าสมมติว่ากว่าจะทองเส้นหนึ่งเขาไม่ยอมให้หายไปง่ายๆนะ เขาก็จะเก็บรวบรวมทองว่านั้นคนไม่รู้ผ่านคนตายคนตายกี่รู้กี่คนต่อกี่คนเอาไปประดับแล้วเนี่ยนะเพราะนั้นก็เป็นฉันนั้น ทุกอย่างมันเป็นที่รวมแห่งความพินาศวัตถุกามทั้งหลายเป็นที่รวมแห่งความพินาศเนี่ยนะ ที่ใดมีวัตถุกามประณีตที่นั่นตายเยอะ ที่ใดวัตถุกามประณีตเท่าใดที่นั่นตายมากกับเพื่อน เราอย่าไปคิดว่าเมืองใหญ่ๆดูเหมือนดีเหลือเกินเหมือนไม่มีคนตายนะที่นั่นอ่ะมีสัตว์พินาศเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะที่ที่ตายคาสิ่งเหล่านั้นตายอยู่นะสถานที่เหล่านั้นทับถมอยู่นะตรงนั้นเนี่ยเท่าใดแล้วเนี่ยนะท่านก็บอกว่า เป็นเหตุรวมความพินาศ เรียกว่าฉุดไปสู่ความพินาศ มันดูดไปให้พินาศจริงๆเลยนะไอ้ไอ้สมมติว่า อย่างเหมือนกับแสงไฟที่ดูงดงามเนี่ยบอกว่าถ้าอย่างภาคเหนือเนี่ยนะ ตามชนบทก็แล้วกันตามชนบทบางหน้าเขาจะจุดไฟล่อแมลง ไฟล่อแมลงอะไรแมงดาเนี่ยนะเขาเรียกว่าไฟดับแมงดาแมงดาก็อยู่ไกลเป็นกิโลมันมองเห็นแสงปั๊บก็บินไปหาแสงเพื่อให้เอาไปทำน้ำพริกแมงดา เพราะแสงเหล่านั้นฉันใดปลาที่เห็นเบ็ดก็ถูกก็เห็นเบ็ดแล้วก็ไปติดเบ็ดเพื่อให้เขาเอาไปต้มยำทำแกงทำอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะเพราะสิ่งเหล่านี้วัตถุกามทั้งหลายก็ฉันนั้นดูดไปหาชาติชราและมรณะดูดไปหาสังสารทุกข์ไม่มีจบมีสิ้นเนี่ยนะ ขณะเดียวกันกามทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในการสามดุจความร้อนของไฟ แปลง่ายๆว่าทุกข์ทั้งในเอ่อเรียกว่าอดีตกามทั้งหลายก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ปัจจุบันกามทั้งหลายก็เป็นเหตุแห่งทุกข์อนาคตต่อไปก็เป็นเหตุแห่งความทุกข์มันอยู่สูตรหนึ่งมาคันธิยสูตรพระพุทธเจ้าตรัสที่แคว้นกุรุ ที่พระองค์เปรียบเหมือนอย่างว่าคนเป็นโรคเรื้อนคนเป็นโรคเรื้อน แผลเกรอะกรังเต็มตัวไปหมด ทีนี้มีความสุขของคนโรคเรื้อนก็คืออะไรถ้าแผลเยอะแบบนั้นทำไงก็ต้องไปย่างตัวให้มันแห้ง เวลามันแห้งหน่อยมันจะคัน ใครที่เคยผิงไฟจะรู้นะถ้าตรงไหนมันแห้งเต็มที่มันจะคันคันก็เกา ทีนี้ยิ่งเรียกว่ายิ่งยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกาว่างั้น ยิ่งเกายิ่งมันก็เลยเกาลึกไปเลยเลือดก็ไหล แล้วก็อ๋อแล้วก็ไปย่างใหม่แล้วก็เกาอีกเขาบอกว่านั่นคือความสุขของกามทั้งหลายเป็นเช่นนั้นอดีตการทั้งหลายก็บอกว่าไฟเป็นที่ย่างย่างมันก็ร้อนปัจจุบันไฟคือกามทั้งหลายก็ร้อนอนาคตต่อไปก็ร้อนและความเร่าร้อนเหล่านี้เนี่ยนะถ้าคนที่ไม่เคยมีความสุขจากเนกขัมมะไม่รู้หรอกว่าไอ้ความร้อนเหล่านี้มันร้อนจริงๆถ้าเมื่อใดที่ได้ความสุขที่เกิดจากบุญได้ความสุขที่เกิดจากกุศลได้ความสุขที่ไม่มีโทษโดยเฉพาะถ้าได้ความสุขที่เกิดจากฌานเป็นต้นเนี่ยนะจะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเร่าร้อนจริงๆแล้วก็เปรียบเทียบว่า กามคุณเป็นมนุษย์เนี่ยนะถ้าแย่งเหมือนกับเอาเป็นเอาตายกันถ้าถ้าไปเกิดในสวรรค์เนี่ยนะถามว่าจะมาแย่งกามเป็นของมนุษย์ไหมไม่ เธอบอกว่ากามเหล่านี้ถ้าเกิดในพรหมโลกสนใจวัตถุกามแม้แต่ชิ้นเดียวไหม บอกไม่เพราะจะมองเห็นวัตถุกามที่น่าเพลิดเพลินเหมือนกับไม้ที่ทำโลงศพเนี่ยนะไม้ที่โลงศพหรือว่าเสื้อผ้าของ ของศพเท่านั้นเองนะก็จะเห็นว่ามันแปดเปื้อนไปด้วยคราบสิ่งที่ไม่สะอาดฉะนั้นเพราะสิ่งเหล่านี้มีแต่ความเร่าร้อนเหมือนไฟ ไฟเนี่ยนะในอดีตไฟก็เป็นของที่เร่าร้อนอนาคตที่จะมีต่อไปอย่างไรไฟก็เป็นของร้อนปัจจุบันไฟก็เป็นของร้อนกามทั้งหลายก็เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนฉะนั้นเนี่ยนะในอดีตสัตว์ทั้งหลายก็เดือดร้อนเร่าร้อนเพราะกามอนาคตต่อไปสัตว์ทั้งหลายก็เร่าร้อนเพราะกามปัจจุบันนี้สัตว์ทั้งหลายก็เร่าร้อนเพราะกามนั่นแหละ เรียกว่าพูดให้มีอัธยาศัยก็พอใจแล้วไม่ได้ถึงขนาดนั้นละได้เลยนะแต่ให้รู้เถอะว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าโดยพื้นฐานอัธยาศัยของพระองค์และพระองค์คิดแบบนั้นอยู่ตลอดถ้าไม่คิดอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะเนกขัมมะบารมีจะไม่เต็มคือเมื่อใดที่น้อมไปหาความสุขในกาม เนกขัมมะบารมีมันเสื่อมทันทีเลยอ่ะ ท่านท่านจะต้องคิดยังไงให้เนกขัมมะบารมีของท่านเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะเพิ่มอยู่ตลอดเวลาขณะเดียวกันอย่างคิดอีกในหนึ่งว่าเออท่านเห็นโทษในการปฏิบัติจนได้ฌานและเกิดในพรหมโลกพอเกิดในพรหมโลกทำไง จุติมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มาเห็นโทษของกามอีกแล้วไปได้ไปเกิดในพรหมโลกแล้วลงมาใหม่มาเห็นโทษของกามอีกท่าน ต้องการเชื้ออัธยาศัยที่เห็นโทษของกามเนี่ยอัธยาศัยที่เรียกว่าเนกขัมมะสั่งสมบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าแสวงหาเนกขัมมะโดยการพิจารณาวัตถุกาม พิจารณาวัตถุกามเท่าใดสะสมอัธยาศัยเนกขัมมะเท่านั้นตัวนั้นคือฐานที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นรากแก้วที่สำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้าคือคือวัตถุกามเนี่ยนะมันคือสิ่งสองด้านว่าน้อมไปเป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้พระโพธิสัตว์ทั้งหลายคือผู้ที่น้อมเห็นวัตถุแล้วเป็นกุศลได้เนี่ยนะ น้อมไปเพื่อเป็นกุศลซึ่งต่างจากบุคคลทั่วๆไปน้อมเพื่อแสวงหาความสุขจากสิ่งเหล่านั้นแต่ท่านมองเห็นสิ่งเหล่านั้นว่า คือวัตถุแห่งบุญกุศลพันสาระก็คือปัญญาที่พิจารณาบุญกุศลที่เกิดจากการพิจารณาวัตถุทั้งหลาย ไม่ใช่เรียกว่าโอ้ท่านเห็นโทษแล้วกระดอนออกไปเลยไม่ใช่ก็อยู่ยังอยู่นี่แหละแต่อยู่แบบคน เห็นโทษอยู่แบบคนที่เรียกว่าแสวงหาบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาโดยการพิจารณาวัตถุกามซึ่งปุถุชนทั้งหลายทั่วไปโดยมากแสวงหาความสุขจากสิ่งใดพระโพธิสัตว์ทั้งหลายพิจารณาแต่โทษภัยของสิ่งนั้นเรียกว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันอีกคนหนึ่งอยู่เพื่อเสวยสุข อีกคนหนึ่งอยู่เพื่อ เพิ่มความเข้าใจว่าสิ่งนั้นคืออะไรและมีทุกโทษมีพิษภัยอย่างไรเพื่อสั่งสมบารมีให้เต็มเมื่อมีบารมีเต็มแล้วจะได้มาเล่าให้เขาฟังว่ากามมันมีโทษอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านจงแสวงหาสุขที่ไม่มีโทษเถิดเนี่ยนะ ต่อไปบอกว่ากามทั้งหลายมีการผูกเป็นเครื่องหมาย เหมือนกับยางที่ดักลิง ยางที่ดักลิงเนี่ยสมมติลิงเนี่ยสมมติเขาก็จะจับลิงเนี่ยทำยังไงก็เอายางเนี่ยไปทาโคนไม้แล้วก็หาอะไรไปวางไว้สักชิ้นหนึ่งที่นั่น ลิงมันก็เห็นผลไม้เป็นต้นมันก็จะเอาไปไปเอาเนี่ยนะทำความซุกซนของลิงทั้งหลาย เมื่อมันขึ้นไปนั่งบนแท่นนั้นมันก็ติดยาง อันนั้นมันก็เอามืออันแรกก่อนไปแตะปั๊บมันก็ติด พอติดปั๊บมันก็เอามืออีกข้างหนึ่งมาจะยันอีกข้างหนึ่งเพื่อให้ผลักอีกข้างหนึ่งมันก็ติดอีกมันก็โกรธมากก็เลยเอาขายันก่อน ขาอีกข้างหนึ่งมายันก็ติดจะเอาอีกอันหนึ่งมายันก็ติดติดสี่แล้วก็ทำไงจะเอาปากเนี่ยกัดก็ติดปากแล้วติดห้าเลยมือก็ติดเท้าก็ติดปากก็ติดฉันใดเนี่ยนะวัตถุกามทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งความผูกเป็นที่ตั้งแห่งความพันติดชนิดที่เรียกว่าแกะไม่ได้เนี่ยนะครับ จากเป็นคงไม่ได้จากตายคงได้เนี่ยนะมันเราก็เรียกอะไรนะหลายๆคนเขาบอกว่าโอ๊ย จะขอบวชหรือหมดสิทธิ์บอกว่าตายอนุญาตแต่ถ้าบวชนี่คงไม่อนุญาตหรอกว่างั้น โอ้ไม่รู้เป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรกันขนาดนั้นนะนะอนุญาตให้ไปบวชสร้างบุญสร้างกุศลไม่ยอมเนี่ยนะให้ตายไปด้วยกันเนี่ยนะตายทั้งๆที่บาปด้วยกันจะไปไหนเนี่ยนะพบกันที่บ่อไหนดีคะเนี่ย ถ้าพบกันที่บ่อก็แสดงว่าเป็นปลา พบกันที่ฟาร์มไหนเนี่ยก็เป็นหมู เนี่ยก็นั่งรถมาก็เห็นคันหน้าโหหมูมีหมายเลขด้วยนะหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบแหมคันหน้าเลยนะบอกโอ้โยมดูสิมีหมายเลขประจำตัวด้วยนะ ตัวหนึ่งหมายเลขแปดตัวหนึ่งหมายเลขเก้าอีกตัวหนึ่งหมายเลขสิบอีกตัวหมายเลขสิบเอ็ดโยมบอกเออใช่ใช่เขาว่างั้น แล้วก็ โอ้ยตัวกับกรงเนี่ยมันแทบพอดีกันเป๊ะเลยเนาะเขาว่างั้นมันกระดิกไม่ได้เลยนะเออนั่นแหละ นั่นแหละ ใส่ขนจากเชียงใหม่ไปเชียงรายอย่างนั้น เอาไปเชือด มันก็เป็นที่ยึดติดนะนะมันที่ยากที่จะแก้ออกยากที่จะหลุดกันง่ายๆเนี่ยนะ ยากมากแม้กระทั่งอย่างสมัยนี้ก็เรียนแม้กระทั่งบวชเรียนมาแล้วก็เรียนเพื่อวัตถุกามมีเป้าหมายเพื่อวัตถุกามแล้วคนบริโภคกามด้วยกันส่งเสริมคนบริโภคกามด้วยกันก็เห็นด้วยสนับสนุนส่งเสริมกันโอ้เอาเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ยนะ แล้วก็กามทั้งหลายเนี่ยนะมีการปกปิดไว้ด้วยสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ดุจปิดด้วยเปรียง คือหมายความว่าดูตอนต้นเนี่ยน่าชื่นใจมาก แต่ว่าถ้าถ้าจุ่มลงไปเนี่ยคืออะไร เรียกว่าดูข้างบนผิวเนี่ยมันดีมากเลยนะแต่ถ้าจุ่มลงไปปั๊บเนี่ยนะ ขี้โคลนตมก็เปื้อนมาชนิดที่เรียกว่าล้างออกยากหรือล้างไม่ออกเพราะงั้น เรียกว่าดูงดงามอลังการแต่ว่าถ้าจับแล้วต้องจ่าย เขามีไอ้โบราณเนี่ยโรงเรียนรู้ทันไหมโรงเรียนเขาคนเฒ่าเขาก่อนเขาเล่าให้ฟังเรียกว่าล้วงห้าแล้วก็ล้างสิบ แล้วก็จะมาหลอกกันว่าเออเนี่ยที่ไหเนี่ยนะมันเป็นไหพิเศษที่ดีมากเลยนะใครล้วงแล้วจะได้โชคได้ลาภได้วาสนาต้อง ให้ค่าล้วงเนี่ยห้าบาท ห้าบาทโบราณเนี่ยนะก็ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปคลำปั๊บเจอของเหม็นเข้ามาเอาดึงมาปั๊บโอ้ยเหม็นบะไลเลยเนี่ยค่าล้างสิบ ทีนี้ไอ้คนหลังมาบอกดีไหมโอ้ดีมากดีมากโอ้ก็เลย เข้าประกอบอาชีพกันนะหาเงินได้เยอะเหมือนกันนะคืนหนึ่งก็หาได้เยอะเรียกว่าล้วงห้าล้างสิบเข้ากัน เจอไหมเมืองเมื่อก่อนเจอนะ ไม่ใช่เป็นเรื่องหลอกนะเรื่องจริง มีคนโง่แบบนั้นทำเยอะนะและไอ้ไอ้คนหลังๆไม่ใช่ว่าจะห้ามปรามกันนะเอาไปเลยไปเลยอยากให้โง่เหมือนตัวนี่จะได้เสียสิบห้าบาทเหมือนกันเนี่ยนะเรียกว่าล้วงห้าล้างสิบโบราณเนี่ยนะโอ้ยของดีของดีของกัน ล้างมาเป็ดยกมือชูโอ้ยเยี่ยมมากครับเสร็จแล้วก็นั่นแหละอย่างนั้นแหละ เรียกว่าดูเหมือนดีนะเพราะปกปิดเรียกว่าฉาบทาว่าดูเหมือนดีแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ดีจริงๆต่อไปวัตถุกามทั้งหลาย เป็นที่ตั้งแห่งภัยดุจอยู่บ้านศัตรูว่างั้น เหมือนเราไปอยู่ในบ้านศัตรูเนี่ยนะ ถ้าเราไปอยู่ในบ้านศัตรูนี่จะเป็นยังไง บ้านศัตรูที่เรียกว่าคนที่เขาหมายฆ่าเราเนี่ยจะต้องระวังเจฉันใด วัตถุกามทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นเพราะเป็นที่ตั้งแห่งความน่ากลัวสารพัดอย่าง อย่างของที่เราได้มาหนึ่งชิ้นเนี่ยนะ โดยเฉพาะของดีของประณีตเลยเนี่ยจะเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ มันถ้าใครมีเพชรเท่ากำปั้นนี่ก็เท่ากับว่าอะไร มีเพชรเท่ากำปั้นแล้วให้ดูแลด้วยนะให้ดูแลให้ประดับไปที่ไหนต้องประดับไปด้วยเนี่ยนะเอาไหมน่าสนใจ เพชรใหญ่เท่ากำปั้นก็เป็นหลายสิบกะรัตนะ ไปที่ไหนก็ต้องพกอันนี้แหละไป ออกทุกงานก็ต้องพกนะโอ้ยตายแน่งานนี้อายุไม่ยืนแน่เลยนะท่องได้เลยอายุสั้นแน่อายุสั้นแน่ โจรภัยมาแน่เนี่ยนะ เรียกว่าโรคภัยก็ตามมาเพราะนอนไม่หลับมัวแต่ระวังเพราะงั้นเดือดร้อนมาก อันวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะโอ้ผู้ที่บริหารวัตถุกามโดยมากก็บริหารภัยอ่ะนะบริหารอันตรายบริหารสิ่งที่เป็นอันตรายก็เลยจิตใจของผู้บริหารโดยมากก็ ลำบากใจเนี่ยนะไม่ค่อยมีความสุขใจสักเท่าไหร่ถ้าเว้นไว้แต่คิดเป็นแต่ถึงยังไงก็ความน่ากลัวก็จะติดตามมาตามสิ่งนั้นๆเขาเล่าบอกว่ามีเจ้าของรถเขาบอกโอ้ยจอดได้ยังไงเนี่ยพอจอดหนึ่งคันก็แปลว่าลดรายได้ไปห้าพันว่างั้น คันละห้าพันถ้าจอดสองคันละโอ้ยหมดไปหมื่นหนึ่งวันเดียวหมดไปตั้งหมื่นได้ยังไงก็ลุกไปเอะอะโวยวาย จะป่วยตายให้ได้เลยคนเอะโวยวายเนี่ยนะ ก็อย่างนี้แหละเพราะเป็นที่ตั้งแห่งความน่ากลัวแม้กระทั่งพอมีปัญหาเข้ามาพวกนี้ถามว่าถ้าน้ำท่วมเป็นยังไง เพราะของเหล่านั้นเนี่ยสาธารณะแก่ น้ำ ถ้าน้ำถ้ามันแล้งไปเลยเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วถามว่าไฟลงไหมไฟไหม้ได้ไหมก็ไฟก็ลงน้ำก็ท่วม ถามว่ามันไม่ได้ท่วมแต่ของมันท่วมใจด้วยนี่สิไฟไม่ได้ไหม้แต่วัตถุมันไหม้ใจด้วย เนี่ยนะโจรมันไม่ได้ลักแต่ของมันลักใจที่เป็นบุญเป็นกุศลออกไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใจใดๆที่ไปฝากไว้กับวัตถุกามทั้งหลายใจเหล่านั้นก็จะเดือดร้อนตลอดเวลา ต่อไปนะว่า วัตถุกามทั้งหลาย เป็นเหยื่อของกิเลสมารเป็นต้น ดุจเลี้ยงศัตรูเนี่ยนะเรียกว่าเหมือนเลี้ยงอะไร เหมือนเลี้ยงงูเห่าเยื้อเยี้ยเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ยนะ ถามว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เหมือนกับเลี้ยงอสรพิษเหมือนเลี้ยงเสือไว้เต็มบ้าน มันหิวอะไรมันก็ตะปบเอาเมื่อนั้นนะนะเลี้ยงเรียกว่าสุนัขพันธุ์ดุเนี่ยนะที่มันกินเจ้าของได้อะคล้ายๆแบบนั้นนะ พันวัตถุกามทั้งหลายเป็นที่เกิดของเหยื่อของกิเลสมาร เหมือนกับเลี้ยงศัตรูอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะต้องเรียกว่าเอาศัตรูมาเลี้ยงเนี่ย เขาบอกว่าเคยมีเล่าโบราณเนี่ยเล่าให้ฟัง สมมติถ้าอย่างแบบบ้านเมืองเมืองอื่นเขายกทัพมาเนี่ยนะ เขาก็มาบีบบังคับให้ชาวบ้านเนี่ยต้อนรับศึกศัตรูเนี่ยนะ ที่ที่เรียกว่าข้าศึกยกทัพมาแล้วเราต้องหุงข้าวหุงปลาต้อนรับขับสู้ทั้งทั้งที่เกลียดแทบตายแล้วก็ต้องไปนั่งฝืนยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละถามว่ามันจะมีความสุขขนาดไหนโบราณนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะ เรียกว่าต้องหุงข้าวเลี้ยงศัตรูเนี่ยนะเช่นศัตรูที่ยกมาจากบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยไอ้บ้านทางนี้แหละก็เขาล้อมไม่หมดอ่ะจะไปไหนหนีก็ตาย มันก็ไอ้ไม่ยิ้มทำด้วยหน้าบึ้งตึงเขาก็ใช้ดาบหวดเอา ทำไงมันต้องยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งทั้งที่ไม่อยากยิ้มก็เลยว่าเป็นที่เลี้ยงของศัตรูฉันใด วัตถุกามทั้งหลายก็เป็นเหยื่อของกิเลสมารเรียกว่าเหยื่อของผู้ฆ่าภายในเนี่ยนะเรียกว่าเหมือนกับเราเลี้ยงเพชฌฆาตไว้ภายในตลอดเวลาเพราะราคะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็บอกว่าเพชฌฆาตโทสะก็เรียกว่าเป็นเพชฌฆาตโมหะก็เป็นเพชฌฆาตเพราะเพชฌฆาตเหล่านี้ฉุดไปไหนพาไปไหนเนี่ยนะไม่เคยมีอุปการะคุณโดยประการทั้งปวงเราก็เลี้ยงแต่ศัตรูเนี่ยนะศัตรูก็มีกำลังขึ้นมีกำลังขึ้นมีกำลังขึ้นเดือดร้อนเข้าไปตรงนั้น นั่นก็เลยบอกว่าเป็นเหยื่อของกิเลสมารเหมือนเราเนี่ยเลี้ยงศัตรูฟูมฟักเลี้ยงลูกศัตรูเนี่ยนะเลี้ยงให้มันโตมันจะได้ฆ่าเราฉะนั้นนะ